สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกทุกท่านเบิดสุหมองสุบอนครับผม แรกนี่กับพ่อกับพ่อใหญ่ไส้ผ้าเลาะคือเก่าครับผม มาใส่เบ็ดกบอีกแล้วพี่น้อง เบ็ดหลักสามสิบห้าหลัง กับเงียใส่เดือน แก้มือจากไฟมือขึ้นครับพี่น้องผม มือขึ้นนี่พลาดท่าเสียที่เจอฝนตกน้ำท่วมเบ็ดครับพี่น้องได้กบสองตัว มือนี่แก้มือไม่ครับพี่น้องผม กับบรรยากาศ ฝนกระทำท่าสิตกตกหรือบ่ตกกระสร้างมันครับผมไปหัวซ่าบ่ได้หามันบ่ตกเขากระเขินเธอเลยบ่มีแนวกินครับผม หาแนวอยากแนวกินครับพี่น้องผม นี่แหละครับผม ไม้ใส่เบ็ดของพ่อใหญ่ไส้บานนี้ยับขึ้นมาใส่ทั้งฝั่งทั้งทั้งสาบานนี้ ทั้งฝายครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศไม้ หน้าพ่อใหญ่ไส้ครับผมตอนนี้ก็เวลาเกือบสี่หกโมงแรงครับพี่น้องผม ไปพร้อมแล้วใส่กันโหลดครับพี่น้องผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ครับผม หลังแรกแหกหมานเข้ามาใส่ตรงปากข้างนี่เลยพี่น้อง ปากข้าง ข้างน้ำห้ากบใหญ่มันมาทางนี้ครับผม ลูบลูบใส่เลยพี่น้องว่าต้องยาก <laughs> เออ ไม่เห็นสิกินเองมันดอก เรียบร้อยไปหนึ่งหลังครับผม หลังที่สองพี่น้องใส่ใกล้ๆกันนี่แหละบ่ต้องไปใส่ไกลดอก <laughs> หากินใกล้ๆหากินจ้อๆ เรียบร้อยไปสองหลังครับพี่น้องผม หลังที่สาม เอาผ้า เอาผ้าสนามมานำครับพี่น้องผม มาถากหญ้ามาถางหญ้าออกบ่แม่นเอามาหยังดอกมาถางหญ้าครับผม <laughs> มองได้มันหกสิได้ถางออกครับผม หลังที่สามครับพี่น้องผม ทางออกครับ ทางออกเป็นแปลน นี่ครับพี่น้องผม ล้านเบ็ดกบพ่อใหญ่ไส้ เอา รูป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 แล้วบาดนี้ก็ เสียบลงไปรวดครับผม นี่ซ้ำนี่เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยไปสามหลัง ครับผมก็สิใส่ให้พี่น้องเบิ้ง สามหลังคือเก่าล่ะพี่น้องผมจังค่อยมาลุ้นเอาตอนยามหุ่นพี่น้องตอนใส่นี่ บ่มีหยังดอก ใส่เบ็ดซื่อๆ <laughs> ใส่ให้เบิ่งกับเอาบรรยากาศมาฝากตอนยามจังมาลุ้นครับพี่น้องผม ว่าสิหมานหรือบ่หมานพ่อใหญ่ใส่ก็ใส่ไปจนเบื่อแล้วครับผมพ้อกันตอนยามครับ สวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้มากับบรรยากาศบ่เห็นเดือนเห็นตะเว้นดอกพี่น้องนี่เบิ่งบรรยากาศ เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกอยู่เบิดคืนครับผม ใส่เบ็ดกบไว้ มายามเมื่อคืนบ่ได้พ่อโตครับพี่น้องเช้านี้มาลุ้นครับผมว่าสิได้ได้หรือบ่ได้สิมีแต้มหรือบ่มีครับผม มาลุ้นหลังแรกครับพี่น้อง หลังแรกก็ เงียบอยู่ครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้องผม สิบ่พอได้ปนได้อ้อมสิบ่ได้จักแต้มบ่ หลังนี้ หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้องผม พี่เฮียก็ยังคือเก่าอยู่เดี๋ยวจังค่อยมาเก็บกู้พี่น้อง โอ้หาหยังกับ หากินกะพ่อยังยาก <laughs> ใส่เบ็ดก็ไว้ฝนกับมาพาครับผม หลังนี้ก็เงียบ ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดก็ไว้ฝนกับมาพาปรากฏว่าหลังนี้ครับผมถอนถอน ถอนเบ็ดมาเลยครับผม มาติดอยู่เหอะดิ้นตามตามอยู่ว่างหันนี่ครับผมนี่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  อู้อู้ อู้เจอของไง หมันของไงครับผม พี่ของเฮอะของเฮอะ หมันกบใหญ่หมันกบใหญ่ ขออนุญาตปลดครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมแต้มแรกของเฮา รุ่นใหญ่ครับผม บ่คาดฝันว่าสิได้ ใส่ของงาไฟขออนุญาตปลดครับผม ครับพี่น้องผมแต้มแรกของเฮา แต้มแรกของเฮาสำหรับมือนี้ได้ตัวเดียวแต่ว่าเป็นรุ่นใหญ่ครับพี่น้องผม รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่มานมันมัน ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดมาสีเบิดแล้วครับผมบาดนี้เหลืออยู่สามหลังสุดท้ายอยู่ในสานี่แหละครับผม ออมซ้อม <laughs> สิหมานหรือบ่หมานสิติดหรือบ่ติดสามหลังนี่แหละครับบรรยากาศ บ่เห็นเดือนเห็นตะเว้นหรอกพี่น้องเมื่อคืนฝนตกอยู่เบิดคืนเอาโลด ตกบ่แห้งนะครับผมแต่ว่าตกอยู่เบิดคืน ตกมาพาเบ็ดกบก็จบข่าวคิดว่าพ่อใหญ่ซ่าคิดว่า จังได้ก็บ่ได้เลยเด้อเด้อเด้อคิดว่า คือสิบ่มีแต้มดอกว่าซั่น แต่ว่าก็ยังหมานกบใหญ่อยู่ตัวหนึ่งครับผม หลังนี้ เงียบ ขออนุญาตเก็บครับผม ไปรุ่นสองหลังสุดท้ายครับพี่น้องผม สองหลังสุดท้ายว่ายังไงสิหมานหรือบ่หมาน เห็นกบตัวโล่งอยู่เด้ล่ะมันถึงบ่กินเบ็ดครับผม นี่หลังนี้ก็เงียบครับผม ขออนุญาตเก็บครับ หลังสุดท้ายว่าจังได จะหมานหรือไม่หมานคือจะเงียบอยู่ เงียบคือว่าล่ะครับพี่น้องผม บ่มีหยัง ครับผม ก็เป็นอันว่าผลงานยามเบ็ดของเฮาตั้งแต่มื้อคืนฮอดเช้านี่แหละครับผม ได้หนึ่งแต้มแต่ว่าเป็นแต้มใหญ่ครับพี่น้องผมแต้มคุ้มค่าอยู่ครับพี่น้องผมนี่ นี่ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องเพราะได้อยากได้กินครับผม เมื่อคืนฝนใหญ่ตกลงมาพาเอ้ยบ่แม่นฝนใหญ่ดอกฝนตกอยู่เบิดคืน ว่าแม่นสิบ่ได้ก็ยังหมานอยู่ครับผมเอาโตรอดได้อยู่ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเบิดสุหมองสุบอลที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ไส้ครับผม ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้น้ำนี้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังก็ พี่น้องจังค่อย ติดตามรุ่นครับผม มื้อนี้ก็บ่เห็นเดือนเห็นตะเวนดอกบรรยากาศตกบ่ตกจังค่อยรุ่นครับผม ขอให้อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ